ครับนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจากวัดโบสถ์อ่างทองที่ได้กรุณามาร่วมงานกับเราในเช้านี้นะครับ ท่านนายกทิพย์สุดา แล้วก็พี่ๆน้องๆในวงการหนังสือ เสียงมันที่จริงเสียงดีกว่านี้วันนี้เสียงแหบไป เมื่อคืนเอ๊ะนึกยังไงก็ไม่รู้มัน ระคายคอ ตอนเช้าก็เลยยายลูกสาวก็ตรวจ ATK 2 บริษัทปรากฏว่ายังขีดเดียวอยู่ก็เลยมาได้ เนื่องจากเวลาน้อยจะพูดสั้นๆแต่จะพูดประวัติศาสตร์ มีหลักฐานค่อนข้างชัดละหลายด้านด้วยกันว่า กลุ่มคนที่พูดภาษาไทยลาว มาจากใต้ของแม่น้ำแยงซีเจียงในประเทศจีน แล้วก็อพยพมาทางตะวันตก มาที่ กวางสีก็เป็นไทยจ้วง เดี๋ยวนี้มีอยู่ประมาณ 16-17 ล้านคน ตอนที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกไทยเนี่ย ไปสร้างสัมพันธไมตรีกับจีน กับเมาจือตงเรียบร้อยละ คุณคึกฤทธิ์ก็มาขอเยี่ยม คนพูดไทยจ้วง ไปที่หมู่บ้านเลย แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอคุณป้า คุณป้าก็พูดต้อนรับอย่างดีนะ คุณคึกฤทธิ์ก็ชี้หน้าป้าบอกอ้าวนี่พูดภาษาไทยนี่ ป้าชี้หน้าคึกฤทธิ์ตอบ มึงน่ะพูดภาษาจ้วง มึงน่ะพูดภาษาจ้วง คือของเขายังเป็นกลุ่มไทยเดิม ที่ยังไม่ได้เจอพุทธเถรวาท ยังไม่มีบาลีสันสกฤต เพราะนั้นก็ใช้กูมึงนี่แหละเป็นฐาน ภาษาเขาเป็นอย่างนั้นนะ ต่อมาก็มาที่เวียดนามเหนือก็เป็นเมืองแถนเมืองเดี๋ยวนี้ก็เป็นเป็นฟูมีไทยดำไทยขาวไทยทรงดำอย่างที่เรารู้กัน ไปประเทศลาวก็ตั้งประเทศได้ ขึ้นไป12ปันนาก็เป็นไทยลื้อไทยเขิน เดี๋ยวนี้ก็ยังมีวัดวารามทุก เรียกว่าทุกหมู่บ้านนะมีวัดเล็กๆวัดไทยลื้อไทยเขิน ใครมีลูกเนี่ยต้องให้บวชเณร ต้องให้บวชเณรเป็นความเชื่อของเขา ในพม่าก็มี รัฐฉาน ที่เราเรียกกันว่าไทยใหญ่ แล้วก็ทางอินเดียก็มีไทยอาหงไทยภาคเขตก็อย่าง มีคนเขาบอกว่าเวลาจะวิเคราะห์ประเทศไหนหรือชนชาติไหนเนี่ย ต้องวิเคราะห์ภายใต้อิทธิพลของ3ปัจจัย หนึ่งก็คือประวัติศาสตร์ ของประเทศนั้นชนชาตินั้น สองก็คือวัฒนธรรมที่ได้ช่วยกันสั่งสมมาของเราก็ 2,000 ปี ในนี้ก็มีภาษาอยู่ด้วยในวัฒนธรรม และอันที่สามก็คือวิถีชีวิตของคน ซึ่งจะปรับตัวตลอดเวลา ให้เกิดสมดุล ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็ สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปถ้าปรับตัวได้ก็อยู่เป็นชนกลุ่มน้อยอยู่เป็นประเทศ ของเราเนี่ยคนที่พูดภาษาไทยทั้งหมดใน 6-7 ประเทศ ขณะนี้มีประมาณ100 กว่าล้านคนแต่แน่ละอยู่ในประเทศเรามากที่สุด 66 ล้านคน มีนักไทยคดีศึกษาเขาบอกเวลาเราวิเคราะห์ชุมชนไทยในประเทศต่างๆเนี่ย เราต้องนึกถึง การเปลี่ยนแปลง3ยุคด้วยกันยุคแรกก็คือยุคที่ยังเป็นไทยแท้ เป็น original ไทย ภาษาไทยแท้วัฒนธรรมไทยแท้วิถีชีวิตไทยแท้แต่แน่ละพอเปลี่ยนไปอยู่ประเทศต่างๆภูมิศาสตร์ก็ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันก็จะมีต่างกัน แต่ว่าเหมือนกันในแง่ของหลักคิดวิธีคิดวิถีชีวิต คนไทยไม่ว่าอยู่ประเทศไหนเนี่ย จะปลูกข้าวนาดำเสมอ เพราะกินข้าวกินปลา เวลาคนไทยเจอกันถามว่ากินข้าวหรือยัง เขาไม่ถามอย่างอื่นเขาถามกินข้าวหรือยัง เรากินข้าวกินปลา แล้วก็ในบันทึกของจีนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยบอกคนไทยเนี่ย นิสัยร่าเริงชอบร้องเพลง แล้วคนจีนเนี่ยเขาบันทึกนะเพลงไทยเนี่ยแต่เป็นบันทึกเป็นภาษาจีน เป็นภาษาจีนของเรายังไม่มีอักษร ไม่มีอักษรอยู่1,000 กว่าปี เรามามีอักษรครั้งแรกก็สมัยพ่อขุนรามคำแหงพ.ศ. 1826 700 กว่าปีแล้ว เราเลยสามารถจะบันทึก ภาษาของเราได้ภาษาไทยของเราได้ แต่อักษรหรือภาษามันก็ เปลี่ยนไปเพราะว่ามีอิทธิพลจากภาษาของชนชาติอื่นเข้ามาด้วย จนวันนี้เราภาษาไทยในกรุงเทพเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยพ่อพันแม่ ทั้งบาลีสันสกฤตขอมมอญ ฝรั่งจีนอะไรไม่รู้ผสมกันเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าหากว่าเราไปที่อัสสัมไทยภาเกอะไรเนี่ยซึ่งก็ยังไม่ได้ติดต่อกับใครอันนั้นหรือไทยจ้วงเนี่ยอันนั้นค่อนข้างจะเป็นไทยที่เป็น original ไทย นะ ตอนที่เรา ไทยสุโขทัยเนี่ยมีภาษาเขียนนะ มันก็ยังไม่มีดินสอไม่มีไม้บรรทัดไม่มี กระดาษอะไร ยังไม่มี A4 เพราะนั้นสิ่งที่ทำได้คือสลักจารึกไว้ จารึกบนหินบ้าง จารึกไว้ที่ฐานพระพุทธรูป จารึกไว้ หมดไม้หมดเมยมันพังหมดละแต่ว่าจารึกบนหินเนี่ย ก็ยังเป็นหลักฐานอยู่ รัชกาลที่ 4ตอนที่เป็นพระภิกษุมงกุฎเนี่ย ไปที่สุโขทัยก็ยังไปเจอศิลาจารึกหลักที่ 1ตอนหลังเราก็เจออีกหลายหลักนะแล้วจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเราก็มีนักวิชาการที่สามารถจะอ่าน จารึกได้ อ่านจารึกทำให้เราได้เห็นภาพ เมืองชีวิตของคนไทยสมัยสุโขทัย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวว่ากันไป บ้านนี้บ้านเมืองนี้ดีใครใครค้าค้า คือเราไม่เห็นภาพเพราะว่าอะไรเพราะมันจารึกไว้ด้วยอักษร ที่เราอ่านแล้วเข้าใจ แต่อย่างว่าอักษรมันก็มีการมันก็มีชีวิตนะมันก็เปลี่ยนแปลงมา เราจะต้องหาคนที่ อ่านจารึกเหล่านี้ไว้เรื่อยๆเพราะว่า จารึกเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะ จารึกไว้เมื่อ 600-700 ปีนะแต่มันก็ยังมีชีวิตชีวา มันให้ความรู้เราได้เยอะแยะ เวลาใกล้ๆกัน ในอาณาจักรล้านนา พญามังราย สร้างเชียงรายสร้างเชียงใหม่แล้วก็สร้างอาณาจักรล้านนาก็มีภาษา ซึ่งดัดแปลงมาจากภาษาสุโขทัยแหละ แล้วก็ยังบันทึกไว้ เป็นบันทึกเป็นกฎหมายก็มี เป็นบันทึกระบบการบริหารน้ำในชุมชนก็มี เยอะแยะแต่เราไม่ค่อยได้สนใจกัน ตอนหลังเนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านจะสนใจเรื่องพวกนี้ท่านก็จะ จารไว้บนใบลาน จารไว้บนปั๊บสา ปั๊บสาหรือกระดาษสาเมื่อกี้เรามีสำนักพิมพ์กระดาษสา คือเป็นกระดาษที่ทำจากต้นสา เราก็เรียกกันภาคกลางเรียกกระดาษสาทางเหนือเรียกปั๊บสา ทางใต้ก็เรียกคล้ายๆอย่างนี้ปั๊บสาที่จริงมีหมด มีหมด ในฐานพระพุทธรูปตามวัดเก่าๆนะ ถ้าเราไปขออนุญาตพระเขาค้นดูนะมันจะมีห่อเป็นผ้าห่อไว้ห่อไอ้พวกนี้บันทึก เป็นภาษา เก่าของเรา เหนือใต้อีสานมีหมดภาคกลางมีหมด ตอนนี้เรามีดิจิทัลเทคโนโลยีแล้ว ก็มีนักวิชาการบางคนเขาไปขอถ่ายปั๊บสาไว้หรือถ่าย ใบลานไว้ แล้วก็แปลมาเป็นภาษาปัจจุบันเพื่อเราจะได้เรียนรู้ไงว่าความชาญฉลาดเนี่ยของคนไทยในยุคต่างๆ700 ปีมาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ขุมทรัพย์ เป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาทั้งนั้นเลย เมื่อเรา ที่จริงสมัยโน้นภาษาของเนี่ยมีอิทธิพลมาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายนอกจากบันทึกไว้ในภาษาไทยแล้วเนี่ยภาษาของด้วยนะครับ ตอนหลังเมื่อปลายรัชกาลที่ 3ต้นรัชกาลที่ 4ก็มีฝรั่ง คนหนึ่งเป็นมิชชันนารี แบรดลีย์อย่างที่เรารู้กันภาษาไทยก็เรียกเขาว่าปลัดเล แปลงภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยปลัดเลเรียกว่าปลัดเล ก็เป็นมิชชันนารี แล้วก็ เปิดโรงพิมพ์เป็นแห่งแรก แล้วก็พิมพ์หนังสือเล่มแรก ทำหนังสือพิมพ์เล่มแรก แกทำแรกๆเท่านั้นเลยเพราะว่าแกมีไอ้พลัง ในการพิมพ์ เวลาเราจารึก ศิลาจารึกเนี่ยใช้เวลามากเหลือเกินกว่าจะได้หน้าหนึ่ง เวลาจารในใบลานเนี่ยเร็วหน่อย แต่ก็ยังได้ทีละก๊อปปี้ผิดบ้างถูกบ้าง แต่พอมีเทคโนโลยีการพิมพ์เนี่ย printing technology เนี่ยมันทำให้เราสามารถจะผลิตหนังสือได้ฉบับละไม่รู้กี่หมื่นกี่พันเล่ม การเผยแพร่ความรู้การเผยแพร่ความคิดการเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยมันก็เลยกระจายไปอย่างรวดเร็วเลยตั้งแต่รัชกาลที่ 4 มาเป็นต้นมา ถึงเรา จนกระทั่งเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยดิจิทัลเทคโนโลยีก็เข้ามา แล้วตอนนี้เราก็เลย มีอีกแหล่งหนึ่งละคือ ดิจิทัลมีเดียหรือโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เราจะ แลกเปลี่ยนความรู้ข่าวสารกันผ่านดิจิทัลมีเดีย อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ วิวัฒนาการ ของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารความรู้ความเห็นต่างๆ คราวนี้ตอนที่รัชกาลที่ 5ท่านสร้างโรงเรียนเนี่ยท่านสร้างโรงเรียนทั่วประเทศเดิมเนี่ยเด็กไทยถ้าจะเรียนเนี่ย ให้เรียนเฉพาะลูกชายลูกสาวไม่ให้เรียนเพราะว่าเวลาเรียนต้องไปเรียนกับหลวงพี่ที่วัด พ่อกับแม่คงไม่ไว้ใจหลวงพี่ หรือไม่ไว้ใจลูกสาวตัวเองก็ไม่รู้นะนี่ไม่รู้กัน แต่ว่า โดยความนิยมเนี่ยก็นิยมส่งลูกไปฝากพระที่วัดเรียนหนังสือเขาเรียกว่าเรียนอักขระวิถีอักขระวิถีใช้คำว่าอักขระวิถี ภาษาขอมบางภาษาไทยบางแล้วแต่แล้วพระเนี่ยถ้ารู้วิชาช่างไม้นอกจากสอนอักขระวิธีแล้วก็สอนวิชาช่างไม้ให้ด้วย ถ้าพระองค์ไหนรู้วิชาการแพทย์แผนไทย ก็สอนการแพทย์แผนไทยให้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคนเด็กไทยสมัยก่อนรัชกาลที่ 5เนี่ยจะอ่านออกเขียนได้ก็ต้องไปโรงเรียนกับพระ ถ้าอยากจะเรียนวิชาช่างวิชาความรู้ทั้งชั้นสูงก็ต้องไปเรียนที่วัด รัชกาลที่ 5ท่านก็เห็นว่ามัน ตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์เนี่ย ครึ่งหนึ่งของประชากรของท่านเนี่ยเป็นทาสกับไพร่ ท่านบอกอย่างนี้ไม่ได้ท่านก็เลยเลิกทาสเลิกไพร่และเมื่อเลิกทาสเลิกไพร่แล้วท่านก็เลยต้องเอา โรงเรียนสมัยใหม่เข้ามาแทน เรียนกับวัดกับพระ ก็เลยสร้างโรงเรียนขึ้นมามีฝรั่งคนหนึ่งมาดูว่าในช่วงรัชกาลรัชกาลที่ 5เนี่ยท่านสร้างกี่โรงเรียนพวกเราเห็นตัวเลขแล้วจะตกใจ ตอนท่านขึ้นครองราชย์นะ ทั่วประเทศไทยเนี่ยมีโรงเรียนอยู่10 แห่ง เป็นของมิชชันนารีหมดเลย แต่พอสิ้นรัชกาลที่ 5ขึ้นรัชกาลที่ 6เนี่ยมี 3,000 กว่าแห่ง โรงเรียน 3,000 กว่าแห่ง ทั้งกรุงเทพด้วย เป็นยุคที่ ใช้คำว่า อักขระวิธีและเปลี่ยนมาใช้คำว่าอ่านออกเขียนได้ อ่านต้องออก แล้วเขียนต้องได้ มาวันนี้เรายัง กระทรวงศึกษายังเป็นห่วง ว่า จบป.3 เนี่ยยังอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่ 5ท่านก็เป็นห่วงว่าโอ้ ถ้าจะให้อ่านกออากาศออากาไปอย่างเงี้ยคงนานน่ะผู้ใหญ่ก็ต้องเรียนนะเพราะผู้ใหญ่ก็ไม่รู้หนังสืออ่ะ ท่านก็เลยให้กรมพระยาดำรงไปเขียน แบบเรียนเร็ว แล้วตอนหลังเนี่ย บาทหลวงที่อัสสัมชัญก็ดี ที่เซนต์คาเบรียลก็ดีก็ไปเขียนแบบเรียนเร็วเหมือนกัน บาทหลวงพวกนี้เก่งอยู่เมืองไทยนานแล้วรู้ภาษาไทยเก่งแล้วเขียนแบบเรียนเร็ว มาวันนี้เรามีแต่แบบเรียนช้าเลยอ่านหนังสือไม่ออก ต้องแบบเรียนเร็ว ใช้คำว่าอ่านออกเขียนได้ เรื่องสุดท้ายที่จะฝากพวกเราคือ เรื่องอ่านออกเขียนได้ ภาษาอังกฤษคล้ายๆนะไม่ตรงนะคือคำว่า literate literate หรือ literacy literacy ที่จริง literacy เนี่ยมีความหมายอยู่สามจังหวะ ความหมายจังหวะแรกคือการสร้างทักษะให้เด็กอ่านออกเขียนได้ อันนั้นเป็นการสร้างทักษะให้อ่านออกเขียนได้ ยังไม่พอ อ่านออก เขียนได้แต่ว่ายังไม่พอ ทักษะที่สองคือ ต้องอ่านดีเขียนดีด้วย คือมีคุณภาพ เป็น quality ด้วย หนึ่งเป็น ability to read and write literacy นะอันที่สองคือ quality of reading and writing ทำยังไงเด็กจะอ่านได้ดีด้วย แล้วก็เขียนก็ได้ดีด้วย สมัยก่อนมีวิชาอ่านเอาเรื่อง คืออ่านแล้วต้องเข้าใจเรื่องก็เรียกอ่านเอาเรื่อง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววิชานั้นนะ เขียนนี่ยิ่งแล้วเลย ต้องเขียนเรียงความเขียนย่อความเขียนอะไรต่ออะไรเพราะอะไรเพราะกระบวนการอ่านและเขียนเนี่ยมันใช้สมองทั้งนั้นเลย มันฝึกสมอง เข้าใจนะ แล้วอันดับสุดท้ายจุดสูงสุดของการหนึ่งอ่านออกเขียนได้สองต้องอ่านดีเขียนดีอันสุดท้ายก็คือทั้งอ่านทั้งเขียนเนี่ยจะไปเพิ่มภูมิความรู้และปัญญาอย่างไร ให้กับเด็กแต่ละคน จะไปเชื่อมโยงอย่างไรให้เขามี ทัศนคติที่กว้างขึ้นมีความเข้าใจในโลกนี้โลกหน้าให้ดีขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยรวมอยู่ใน literacy หมด literacy หนึ่งอ่านออกเขียนได้เขาอากาศออกอากาศทั่วไป สอง เมื่ออ่านออกเขียนได้แล้วสอนให้เด็กว่าทำยังไงจะอ่านดีเขียนดีอ่านเร็วเขียนเร็ว อ่านดีเขียนดีอ่านเร็วเขียนเร็ว พอได้ตรงนี้แล้วอันที่สามทำยังไงจะเอาอ่านดีเขียนดีไปสร้างภูมิปัญญาไปสร้างความรู้ไปเชื่อมโยง แล้วทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่า literacy ไม่ได้แปลง่ายๆแต่เพียงว่าให้อ่านออกเขียนได้อ่านออกเขียนได้เป็นเพียงพื้นฐานที่สำคัญ แล้วแต่ต้องขยับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขา เป็นคนที่มีคุณภาพคุณธรรม เป็นคนที่มีคุณภาพทางพุทธเราเนี่ยถือว่าเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ก็คือการฝึกให้มีคุณภาพและคุณธรรมจึงจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ แล้วการอ่านออกการฝึกเขียนนี่แหละคือพื้นฐานที่จะทำให้ฝึก ไปสู่ความเป็นคนมีคุณภาพคุณธรรม เราทำโครงการนี้ผู้แบบสมาคมนี้ทำโครงการนี้มา8 ปีแล้วมั้งอาจารย์นะ8 ปีอาจารย์เหนื่อยมากแต่ช่วยมาทุกครั้ง <laughs> ต้องขอบคุณอาจารย์ ทำไปทำไม บางทีก็ถามเหมือนกันนะทำไปทำไมเหนื่อย แต่ละครั้งตอนแรกๆนะแบบคณะกรรมการจรัญก็อยู่นี่ นายกเอ่ยกรรมการเอ่ย ตอนแรกๆนะ ตอนที่เริ่มโครงการเนี่ยเราเพียงแต่มองหาว่ามีเด็กคนไหนที่เขา ด้อยโอกาสในเรื่องการฝึกอ่านฝึกเขียนบ้าง เราก็ไปดูพวกเด็กที่อยู่ใน เด็กพิการบ้างเด็กอะไรต่ออะไรบ้าง ยังจำได้เลยมีกรรมการท่านหนึ่งบอกว่าสงสารเด็กพิการที่ออนวีลแชร์ เขาไม่ได้มีโอกาสหรอกไปดูตามบูธหนังสือเนี่ยเพื่อจะเลือกหนังสือชีวิตเขาทั้งชีวิตเนี่ยมีแต่คนบริจาคหนังสือให้เขาบริโภค ตัวเขาเองไม่มีสิทธิ์หรอก กรรมการก็เลยคิดขึ้นมาบอกว่าเอางี้ดีกว่าเราให้คูปองเด็กแล้วไปเดินซื้อเอง นั่งวีลแชร์นี่แหละแล้วแม่พาไปไปเดินเลือกเองไปเดินเลือกหนังสือเอง ร้องห่มร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูก แม่เขาก็ร้องไห้ เพราะเขาเห็นลูกเขาเนี่ยมีความสุขเหลือเกินที่มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่เขาอยากอ่าน ก็ส่วนมาก เด็กจนนะเด็กจนเด็กกำพร้าเด็กอะไรก็เป็นแต่เพียงหนังสือที่เขามีคนมอบให้บริจาคให้เท่านี้ ไม่มีสิทธิ์ โครงการนี้เป็นโครงการแรกๆเลยที่ตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็พัฒนาการมาดีละ นะพัฒนาการไปถึงว่าเด็กเนี่ยเมื่ออ่านแล้วเนี่ยเข้าใจไหม ซาบซึ้งไหมเมื่อกี้ที่ได้ที่หนึ่งสองคนเนี่ยอันนี้เขามันทำให้เขาเนี่ยคุณภาพคือมาถึงระดับที่สร้างปัญญาสร้างความรู้อ่ะ ตอนนี้ไม่กลัวผีแล้วนะมืดก็ไม่กลัวผีแล้วว่างั้นนะ ตกลงนะ สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมา8 ปีเนี่ยแล้วคงจะทำต่อไปอีก เป็นสิ่งที่ดีเหลือเกิน ปองเรืองศักดิ์เนี่ยมันทำมานานแล้ว มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก จริงๆหนังสือมันดีสำหรับ ทุกวัยนะ ผู้ใหญ่ก็ดี ผู้สูงอายุก็ดี วันหลังให้ทิพย์สุดาตั้งมูลนิธิหนังสือเพื่อคนแก่บ้าง จะได้หาได้คนแก่จะได้ไม่เหงา จะได้มีหนังสืออ่านบ้าง นะ อันนี้พูดเล่นแต่ว่าซีเรียสนะถ้าทำได้จะดีมาก หนังสือสำหรับผู้ที่ต้องขัง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ต้องขังชีวิตในเรือนจำนี่เป็นชีวิตที่รันทดที่สุดเลยแต่ถ้าหากว่าแต่เรือนจำมีห้องสมุดให้แต่ปัญหาว่าเราจะมีหนังสือที่เขาอยากอ่านหรือเปล่าเท่านั้นอันนี้เป็นอันที่ถ้าคือมันมี ประชากรไทยเนี่ยเป็นกลุ่มๆเนี่ยที่เราสามารถจะเข้าไปช่วย มอบหนังสือให้เขาที่เขาชอบที่เขาสนใจที่เขารักนะ ไปเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เขาเพิ่มคุณค่าให้เขาเนี่ยเยอะแยะเลย เยอะแยะหมดเลยก็ได้เวลาที่เขาให้มาสรุป ขอให้ภูมิใจที่คนไทยเนี่ย เป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ กลุ่มหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเรามีประวัติศาสตร์ของเรา มีวัฒนธรรมของเรา มีวิถีชีวิตของเรา และเราไม่ต้องไปเปลี่ยนไปเหมือนญี่ปุ่นเหมือนจีนเหมือนฝรั่งเศสเหมือนบ้าๆบอๆพวกนั้นอะไร ขอให้คงความเป็นไทยไว้เพราะว่ามันคงมาแล้ว 2,000 ปี สองก็คือ ถ้าเราอยากจะภูมิใจในความเป็นไทยเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ ศึกษาวัฒนธรรมศึกษาวิถีชีวิต ถ้าเรามองย้อนไปไม่มากแต่เรายังมีบันทึกจารึกไว้ซึ่งเราน่าจะไปศึกษาดูและเอามาตีความมาแปลความ ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจบรรพบุรุษของตัวเอง อันที่สามในวันนี้เนี่ย ประเทศเราเนี่ยมีพี่น้องอยู่66ล้านคน มีหลายต่อหลาย sector เนี่ยมีต่อหลายภาคส่วนที่เราสามารถจะช่วยเขาได้ แน่ละเด็กๆเด็กและเยาวชนเป็นเป้าหมายแรก เด็กและเยาวชนเป็นเป้าหมายแรกของทุกวัฒนธรรมในโลก ทุกวัฒนธรรมเนี่ย ระบบการศึกษาพื้นฐานจะเริ่มด้วยการให้เด็กและเยาวชนเนี่ยอ่านออกเขียนได้ก่อน ต้องอ่านออกเขียนเพราะว่า มันเป็นเครื่องมือของการหาความรู้และปัญญา การอ่านออกเขียนได้เป็นเครื่องมือในการหาความรู้และปัญญา เพราะนั้นเราก็ติดอาวุธติดเครื่องมือนี้ให้กับลูกหลานเรา แล้วเราก็ต่อยอดไปโอเคนะครับขอบุญกุศลที่พวกเราได้ทำโครงการหนังสือเพื่อเด็กเนี่ย ทำให้เรามีความสุขมีความสบายใจและให้พระคุ้มครองพวกเราทุกคนกราบขอบคุณครับ เสียงมันไม่ดีเลย สายสวรรค์ก็รู้ว่าเสียงผมเพราะกว่านี้เยอะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ท่านให้ปาฐกถาที่ดีกับพวกเราทุกคนขอเสียงปรบมือกับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับข้อคิดดีๆในวันนี้นะคะที่